สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม วันนี้ครับผมมีโอกาสมา เยี่ยมเยียนทีมงานโชคนิธิครับ พอดีวันนี้เขาจะไหว้แม่ย่านางพอดีเลยนะครับ ก็อาณาจักรเขายิ่งใหญ่จริงๆนะ นี่ ดินด่วนมีทุกคันครับติ๊กเกอร์ดินด่วนนะครับ ตัวนี้โปรเฟียครับ นะครับ เป็นหัวลากครับ ไว้ลากสองร้อยนะครับ น่าจะเปลี่ยนเครื่องแล้วคันนี้น่าจะเป็น พี สิบเอ็ด ครับ จุ้ยโอ้อันนี้ก็เป็นฟอร์ดนะครับ รถไถฟอร์ดนะครับตัวนี้ รุ่นอะไรก็ ผมลืมแล้วอ่ะนะ ดินด่วนดินด่วน ทีมงานนี้ เอฟ ซี ดินด่วนอู้ยางหมดแล้วนี่ <laughs> ยางฝั่งนี้ไปแล้วแต่ว่าฝั่งนู้นยังมีอยู่นะ ฟอร์ดอะไรนะ ฟอร์ด อะไร เจ็ดแปดอะไรสักอย่างเจ็ดแปดสี่ศูนย์หรือเปล่า กี่สูบเนี่ยหกสูบตัวนี้ หกสูบเทอร์โบ แรงจัด ตัวนี้ฐานหน้าก็สไลด์ได้ครับ สไลด์ซ้ายขวาได้ ใหญ่มากเลย คันต่อไปครับ โปรเฟียเหมือนกันคันนี้ เทเลอร์นะครับ สิบล้อครับ โอ้โห นี่ถ้าได้ชุดนี้ไปแปะอยู่หน้าน้องมะนาวสวยเลยนะเนี่ยเนี่ยชุดเนี้ย เอ บี เอส เนี่ย สวยครับของแท้ด้วยนี่ <coughs> สายแข็งบุรีรัมย์ นี่คันต่อไปครับ ตัวนี้ เหมือน เอฟ สิบแปด เลยอะแต่ตัวนี้ยกเครื่องเปลี่ยนใหม่แล้วนะ เครื่องนี้ เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่นะสามร้อยสามสิบแรงม้าฮีโน่รหัสอะไรจำไม่ได้ครับ แรงจัดครับคันนี้ ขึ้นสองร้อยสบายสบาย โอ้สุดสุดจัดเลย นี่ หน้าบ้านครับ บ้านอะไรนะบ้านโคกวาด โคกวาดนะ นี่ครับ เขาก็จะรอ ทีมงานมานะครับนี่หกล้อ จอดไหว้กันตรงนี้นะครับ นี่คัน คันนี้ครับเด็ดมากครับ อีซู All New นะครับ รถเซียววี แต่งจัดเต็มครับคันนี้ สวยงามมากสีชมพู โอ้โห ธรรมดาที่ไหนนี่ เฮ้ย ปลดล็อกไงวะลืม เอามาดูนี่ครับ ยักษ์ใหญ่นะครับ โกเบลโก้ครับ Super X นะครับ ตัวนี้ Super X ธรรมดาหรือเปล่า ของแกจะมี เอ็กซ์ เอ็ม กับ X นะครับนี่ สุดจัดครับ สองคันนี้นี่ <coughs> สองคันนี้ไม่มีงวดแล้ว <coughs> สองคันนี้นี่หมดงวดแล้วครับเป็นไทยแล้วนะครับ นี่จัดเจ้าแคทสามหนึ่งสามมานะครับ สองคันนี้ก็จะนี่ครับ มีติ๊กเกอร์ดินด่วนกับชาติเจริญทรัพย์อยู่นะครับ เอฟ ซี งานเยอะครับทีมงานนี้นะครับ แล้วก็มีรถเกี่ยวด้วยนะไม่เห็นเอารถเกี่ยวออกมา นี่ Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับคันนี้ ทำไมต้องอยู่คู่กันตลอดเลย ชาติเจริญทรัพย์ โอ้ เอาสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ ตอกแกใหญ่ครับ <laughs> ไหว้กันตอนไหนครับเนี่ย
เช้าครับ
ก็เตรียมของไหว้แล้วครับนี่ นี่ครับตัวใหม่ล่าสุดครับ จัดมาเมื่อวานนะครับ ก็เป็น แคท สามหนึ่งสามนะครับ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี ครับผมตัวนี้เป็นโลโก้ใหม่เลยนะครับ สวยงามมาก เดี๋ยววันนี้คงจะได้ออกทำงานนะครับ เดี๋ยวไหว้เสร็จก็น่าจะออกทำงานนะครับ สุดจัดมาก ไม่แน่ใจว่าสเปคเดิมหรือเปล่านะครับเปลี่ยนแค่โลโก้หรือเปล่านะครับ ไม่รู้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะจากตัวเก่านะครับ ตัวนี้นี่ที่แกซื้อมาว่าแกบอกว่ามัน ย้ายง่ายเนาะมันเล็กมันย้ายง่ายตัวนี้มัน ย้ายยากนะครับ มันใหญ่ครับย้ายยากนะครับ แกก็เลย ไปดาวตัวนี้มา ห้าแสนครับ ส่งเดือนละหกหมื่นนะครับ เงินสดสามล้านสี่ครับตัวนี้นะครับ สามล้านสี่แสน เมื่อวานน่าจะไหว้แล้วแหละคันนี้ ถ้ามีตังก็ว่าจะจัดสักคันอยู่นะ รุ่นนี้ ชอบครับแคท ใบแท็กนี่เกือบเท่าสองร้อยเลยครับ ต่างกันแค่ เอ่อตัวนี้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดเซนนะครับตัวนี้เจ็ดสิบเก้าครับ ก็ตีไปแปดสิบเลยนะครับตัวนี้ พอๆกันเลยครับ ดู เดี๋ยวนะ ดูครับ ความกว้างของใบแท็ก รถเยอะครับบ้านนี้นี่โอ้ดู อันนี้เตรียม เครื่องไหว้ครับ ไหว้แม่ย่านาง <coughs> เอานิวสองพันยี่สิบ เย้ เดี๋ยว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  ทำไมมีอะไรมีปัญหาเหรอ เดี๋ยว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  อันนี้ก็รถผมขับมาครับ Honda City สองพันยี่สิบ โอ้มี พี ซี เอ็กซ์ ด้วยนะนี่ รถไถสายโหดครับนี่ โหดก็นี่น่าจะเป็นคันนี้ครับโหดโหดจัด นี่ครับ เอ็ม ห้าพัน เอส ยู ครับ ท่อนี่สุดจัดครับคันนี้ ท่อโหดมาก อย่าติเดี๋ยวตบสายจวด นี่ดู ขนาด ด้ามเกียร์นี่ดูครับ ยังแต่งเลยครับคันนี้ เครื่องมือทำมาหากินนี่โอ้โหเยอะจริงๆบ้านนี้นะ นี่เลย เอ็ม เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ ครับ ท่อโหด หกล้อยังมาไม่หมดนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นรถเสียวุฒินะครับ เอ บาร์ อาร์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับตัวนี้เป็นรถห้างเลยนะ ต่อจาก อู่ต่อเสริมชัยครับ สวยงาม นิสสันยูดีครับรถเสียวีครับ เสียวีหกล้อซิ่งครับ สุดยอด สปอร์ตไลท์หนึ่งสองสามนะครับสี่นะครับ สวยจัดนะครับ โชคนิธิ ใครว่าอยู่ดีไม่หล่อดูครับ หล่อจัดเลย นี่คันแรงฟูโซ่คันแรงครับ อันนี้รถร่วมนะครับนี่ อันนี้ก็รถร่วมเหมือนกันครับ อู่โชคเจริญทรัพย์นะครับ นี่ นี่ไอชุดนี้ สั่งตัดหรือว่าเขามีขายครับเนี่ย อยากได้มาใส่เจ้ายักษ์เนี่ย อู่โชคเจริญทรัพย์นี่ทำลายค่อนข้างจะสวยครับโดดเด่นมากนี่ตัว บังโคลนเลดนะครับ คันนี้ก็บะค่อนข้างสั้นนะ สั้นนะครับ สามเมตรห้าหรือเปล่า ก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะ เทียบกับฟูโซ่ก็พอๆกัน ห่างกันน่าจะประมาณสัก ไม่กี่เซนครับ นี่ถ้าเจ้ายักษ์ได้ไอ้ตรงนี้ซุ้มซุ้มเลดตรงเนี้ยสวยเลย แต่ว่าเห็นว่าจูเนียร์มีนะ เสียจูบอกว่าผมมีอยู่นะอะไร เดี๋ยวจะไปดู รถทำมาหากินก็ต้องนี่แหละครับไหว้แม่ย่านางนะครับปีละครั้งครับ โอ้ดิเสียวีสวัสดีครับเสียวี โอ้โห อาณาจักรเสียวียิ่งใหญ่อลังการเหลือเกินนะ <laughs>
เดี๋ยวหาผ้ากันครับ
ไหว้ตอนไหนนี่
สามโมงครับพี่
สามโมง
ครับผม
วันนี้ขุดใช่ไหมแคทอ่ะ
พูดครับ
ใช่ไหม
แล้วจกสระอยู่
จกสระวะ
ครับ
ไหนว่าลอกนา
ตาเปลี่ยนใจไปขุดสระก่อน
โอ้เปลี่ยนใจไปขุดสระก่อน
ครับ
เสียวีทำราวสปอตไลท์ที่ไหนนี่
ทำเองครับทำเองครับ
ทำเอง อืม
ทำเองอยู่บ้าน
อ๋อ
ต้องรถผมมันไม่ไม่มีแบบต้อง แต่ชั้นสองสั่งมา แต่พวกนี้สั่งทำเองครับ
อ๋อ อืม
หาแบบยากครับพวกนี้
เนาะ
ครับรุ่นผม
ยูดีหายากนะ
ครับ
คนใช้ ยู ดี นี่ไปอยู่ทางไหนหมด โซนไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะ
<laughs> ทีเด็ดของงานวันนี้ก็คือคันนี้เลยครับแคทนะครับ สามหนึ่งสาม ดี ทู จี ซี นะครับ ทีเด็ดของงานครับวันนี้ โอ้ยเช็ดใหญ่เลยเนาะรถใหม่นี่ เสียวุฒิครับ
วุฒเช็ดรถคันใหม่อีกแล้ว
<laughs>
ทำความสะอาดว่าเดินนี้ยังไงอ่ะ
เอาเช็ดที่
เออจะดู
เช็ดต่ออะ <laughs> เช็ดต่อเช็ดต่อนะ มีกล้องหลังไหมตัวนี้ ฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีกล้องหลังเหรอ อืม
เราดึงยัง
ฮะ อ๋อนี่ <laughs> ตอนแรกนึกว่าเอากุญแจมาเปิดเนาะ
ครับถ้าถ้าขันถ้าขันมันก็ไม่อยู่ไม่มาครับ
เออ
ถ้าขันถ้าขันแล้วมันก็ไม่ไป
โอ้กดปุ๊บเปิด ที่วางเครื่องมือครับ อืมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว สิบสามตันใช่ไหม
ครับ
โอเค
เราหาไม่นาชุดละ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็บ๊ายบายก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้านี่ทำงานนะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ